สวัสดีค่ะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะสถานการณ์โดยรวมนะคะการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำเดือนสิงหาคมนะคะพ.ศ. 2563 นะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะจงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะหมอฟ้าจะจับไพ่ให้10ใบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูนะคะใบที่1คนเกิดวันศุกร์4ดาบนะคะช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ4ดาบขึ้นมาเลยนะคะก็เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะคะในช่วงนี้ใบที่2สิ่งที่ต้องเจอก็คือคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลนะคะนะนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะยามกลางค่ำกลางคืนนะคะเดินทางยามวิกาลด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะ6ไม้เท้านะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะช่วงนี้หน้าที่การงานนะคะก็เรียกว่าไปช้าๆไปแบบเนิบๆนะคะนะ ต่อไปนะคะคิงถ้วยนะคะก็ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะราชาถ้วยนะคะก็เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะนะทำอาหารทำกับข้าวให้นะคะช่วงนี้เอาใจใส่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงก็เรียกว่าคู่ครองคนรักของตัวเรานะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับตัวเราได้ด้วยนะคะเด็กถือถ้วยนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะในช่วงนี้รวมถึงช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์แนะนำให้ ใส่บาตรทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะคะนะรวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการบวชชีพราหมณ์ก็ได้นะคะในช่วงนี้เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำบุญนะคะสองดาบนะคะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะนะเรียกว่าการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะบางครั้งทัศนคติของตัวเราอาจจะเข้ากับคนหมู่มากไม่ได้นะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะสองดาบใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะคะโลกสื่อโซเชียลสิ่งต่างๆนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดีนะคะ สิ่งแก้ไขก็คือราชินีถ้วยนะคะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์จะทำอะไรให้มีความรอบคอบนะคะให้ใจเย็นนะคะนะเรียกว่าพินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีเสียก่อนนะคะในช่วงนี้นะคนเกิดวันศุกร์เรียกว่าส่วนใหญ่นะคะภายในเดือนสิงหานี้จะอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะคะนะ อยู่กับอาหารการกินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ Strength นะคะ ก็เรียกว่าหญิงเหล็กหญิงแกร่งนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้เลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะนะเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานมากงานเยอะนะคะ บางคนเหนื่อยทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะนะแต่ก็เรียกว่าไม่เกินความสามารถของตัวเรานะคะ ภายในใจ Devil มีความทะยานอยากนะคะ อยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะนะเรียกว่ามีโครงการมีไอเดียมีโปรเจกต์นะคะ หลายอย่างเลยทีเดียวแต่กังวลใจในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะคะ กลัวคิดมากกลัวว่าจะลงทุนไปแล้วจะขาดทุนหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะคะนะใจเย็นๆนะคะ นิ่งๆรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะนะ8เหรียญนะคะ ก็เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะ หน้าที่การงานของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็เรียกว่า ไปเรื่อยๆเฉยๆช้าๆนะคะ ช่วงนี้นะคะนะหน้าที่การงานก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ การค้าการขายประสบผลสำเร็จดีอยู่นะคะนะยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ได้มิตรดีได้เพื่อนที่ดีนะคะนะเรียกว่าจะมีที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ แต่คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจคิดมากคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยคิดจุกคิดจิกด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะเรียกว่าเป็นทุกข์เพราะความคิดของตัวเรานั่นเองนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะคะ เกิดจากความวิตกกังวลนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าหามากใช้มากได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะ รวมถึงต้องระวังข้าวของนะคะ อาจจะตกหล่นสูญหายได้นะคะ โทรศัพท์เน็ต Wi-Fi จะเกิดการล่มนะคะ การเสียรวมถึงมีเหตุให้ต้องเสียเงินน่ะต้องซ่อมนะคะ มันอาจจะมีเหตุให้ต้องพังนะคะนะเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ ก็เรียกว่าการเงินใช้เก่งนะคะนะกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งหามากใช้มากนะคะ เรียกว่าต้องประหยัดมัธยัสถ์รอบคอบด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งต้องเก็บนะคะ อีกส่วนหนึ่งไว้ใช้แบบนั้นจะดีกว่านะคะ ช่วงนี้รวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะ Devil นะ ก็เรียกว่ากินทานอาหารเปรมปรีเลยนะคะนะบางคนก็หมกมุ่นอยู่กับธุรกิจสีเทาๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเล่นหวยนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โดยรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนเกิดวันศุกร์ดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะ ไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักกลัวคนรักนอกใจกลัวคนรักไปมีคนอื่น เรียกว่าเกิดจากความระแวงระวังของตัวเรานั่นเองนะคะ อะไรที่นิ่งได้ก็ให้นิ่งอะไรที่เฉยได้ก็ให้เฉยนะคะนะ แล้วความรักจะมีความสุขนะคะ เราไม่ต้องคิดไปทุกอย่างไม่ต้องรู้ไปทุกอย่างนะคะนะ เรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดก็พอนะคะ เปลี่ยนจากอารมณ์ขี้หึงขี้หวงมาเป็นทำอาหารทำกับข้าวดูแลเอาใจใส่ครอบครัวนะคะนะเพื่อที่ความรักจะได้มี ชีวิตชีวาขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าใครบางคนอาจจะหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะนะเงียบๆหงอยๆเหงาๆอยู่ด้วยกันแต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ นอนหันหลังให้กันนะคะ หรือว่าทำงานคนละกะคนละเวลานะคะทำให้ความรักช่วงนี้เกิดความหงอยเหงานะคะนะ ถ้าเรียกว่ามันทิ้งระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีคนอื่นเข้ามาได้นะคะเดวิลเนาะก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนกันสักนิดหนึ่งด้วย ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะ ช่องปากช่องฟันนะคะ ความดันไมเกรนสายตานะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ ระบบขับถ่ายอาหารไม่ย่อยรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของอาการแห้งมึนเมาด้วยนะคะนะสำหรับใครที่เที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกลางคืนนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้แนะนำให้หมั่นใส่บาตรทำบุญนะคะนะเสริมดวงตัวเองนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการบวชชีนะคะ ก็ได้นะคะ การบวชนะคะ เพื่อที่จะแบบเสริมดวงนะคะนะส่งบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพื่อที่จะให้มีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ โชคลาภคนเกิดวันศุกร์มีไหมมีแต่ไม่เยอะนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์ เหนื่อยแล้วได้ตังค์นะคะนะรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเราเองมากกว่านะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงินไปมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะคะนะเดวิลขึ้นมาน่ะมีโอกาสที่จะถูกโกงนะคะ รวมถึงตัวเราอาจจะกำลังรู้สึกนอยๆว่าตัวฉันไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งต่างๆด้วยนะคะ มาดูนะคะ ตัวเลขมงคลของคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ ใบที่1นะคะ Judgment นะคะ ใบที่2 7ถ้วยนะคะ ใบที่3 5ถ้วยนะคะ ตัวเลขมงคลของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เลข0เลข7เลข5นะคะ เลข0เลข7เลข5นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ